พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุเสด็จแทนพระองค์ไปทอดพระเนตรคอนเสิร์ตออร์เคสตราเทิดพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินี ค่ำวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุเสด็จแทนพระองค์ไปทอดพระเนตรคอนเสิร์ตออร์เคสตราเทิดพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินี ณ โรงละครแห่งชาติเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ซึ่งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีแห่งฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งยังเป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถาบันการศึกษาชั้นนำด้านเทคโนโลยีของไทยและญี่ปุ่นที่มีร่วมกันอันจะส่งผลต่อการพัฒนาการศึกษาของไทยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อไป การแสดงคอนเสิร์ตออร์เคสตราครั้งนี้ประกอบด้วยเครื่องดนตรี เจ็ดสิบสอง ชิ้นควบคุมวงโดยนายยูยิชิบาตะ โดยได้เชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาบรรเลงอาทิแผ่นดินของเรา บรรเลงบทเพลงที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงโปรดจำนวน สิบเจ็ด บทเพลง นอกจากนี้ยังมีเพลงที่มีชื่อเสียงและประวัติศาสตร์อันยาวนานอาทิเพลง March the Nine ประพันธ์โดยนักประพันธ์ชาวญี่ปุ่นชื่อดังโซอิชิโคนากายะเพลง We Are the World ประพันธ์โดยไมเคิลแจ็กสันและลีโอเนล ริชชี่